สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับซ่อเจ้ากดกันนะครับผมนี่ครับเปลี่ยนเครื่องถ่ายเสร็จแล้วนะครับสวัสดีที่อยู่ด้วยกันนะครับ มาแล้วก็สติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ ถึงนะครับ จำปา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
เพราะว่าลูกสาว สาวอะไรแต่ว่าเมื่อกี้นี่ได้แสนแล้วแสน ก็เลยไปพักกันไปบวงสรวงอยู่พุ่นอยู่กรุงเทพ คันนั้นน่ะเป็นจานเป็นมีบ่
ถ้าสมหวังมีรถแห่แล้วก็
มีจานอยู่บ่
ฝากพี่ออสมาบอกข่าวหนูหน่อยเด้อหนูจะไปเต้นรถแห่นำ
เออหมดรถแห่เลยมันว่าเอาลำซิ่งมาลงเลย
นั่นแหละให้หนู
นี่ในเอฟ ซี
ลงศาล
ไปเบิ่ง
ทุกท่าน
ปูเลย
นำแน่
ถือเป็นข่าวดีนะ
มีจานยังมีจานจะจานอยู่
ระหว่างนี้ก็
เดี๋ยวก็รอพี่โจรำอีกรอบหนึ่งนะฮะ
จังไดเนาะจังไดเนาะ นั่นอย่างเนาะ
นะครับพี่โจเราเล่นเกมกันอีกไหม
อืมต้องให้กระตันต้องให้ นะ
เหนื่อยแล้วสิ
<laughs>
ฮะ ไม่สู้แล้วเหรอ ไม่สู้แล้วเหรอครับ
ก็ตอนนี้จะไปก่อนแล้ว
อืม
ฮะตอนนี้จะไปก่อนเลย
ไม่ได้ไป
ดีแล้วไม่ไปนะอยู่ด้วยกันอยู่นี่นะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วสวัสดีติดตามคลิปนี้นะครับ คลิป อี พี ที่สองนะครับผม เอฟ ซี ท่านนะครับ อี พี ที่สองนะครับ นี่ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
มันมันยุ่งยากคือความ